สำหรับหลักทั่วไปในการแก้สมการแบบที่2หรือวิธีที่2นะคะเราจะเห็นว่าสมการนั้นจะมีมากกว่า2พจน์ คือแบบที่1เนี่ยก็จะมีแค่2พจน์ก็คือด้านซ้าย1พจน์ขวา1พจน์ แต่วิธีที่2นี้จะเป็นยังไงคะมีจำนวนพจน์นั้นมากกว่านะคะ2พจน์ ให้จัดข้างใดข้างหนึ่งของสมการ ให้เท่ากับ 0จำไว้นะคะ ต้องจัดข้างใดข้างหนึ่งให้เป็น0หลังจากนั้นก็ทำการแยกตัวประกอบ และสร้างสมการในรูปของ exponential แล้วก็ทำการแก้สมการ นะคะเพราะนั้นรูปแบบวิธีที่2นั้น มีมากกว่า2พจน์ให้จัดข้างใดข้างหนึ่งให้เป็น0หลังจากนั้นก็ให้ไปแยกตัวประกอบด้านที่ไม่เป็น0นะคะโดยกำหนดเลขยกกำลังในรูปของตัวแปรและมันจะมาในรูปของสมการ exponential ก็ทำการแก้สมการหาค่าตัวแปรและตรวจคำตอบ โจทย์ในข้อ 2.9 จะเป็นการแก้สมการใน รูปแบบที่2เห็นไหมคะก็คือมันจะมีมากกว่า2พจน์ในที่นี้ก็คือมีด้านซ้ายมี3พจน์ด้านขวาก็เป็น0แล้วเพราะนั้นหลักของเขาก็คือต้องทำด้านใดด้านหนึ่งให้เป็น0เพราะนั้นทางด้านซ้ายนักเรียนก็ดูว่าเราจะสมมุติตัวแปรให้ง่ายขึ้นนะคะถ้าเราบอกว่าเราให้ a เป็นตัวแปรตัวใหม่ คือ5กำลัง x เพราะนั้น5กำลัง 2x มันก็เกิดจากการที่เราเอา a ยกกำลัง2เห็นไหมคะเราก็ยกกำลัง2ให้กับ5กำลัง x มันก็จะกลายเป็น5กำลัง 2x เพราะนั้นเราจะเห็นว่าจริงๆแล้ว5กำลัง x ตัวนี้เป็นตัวแปรตัวใหม่คือตัวแปร a เพราะฉะนั้น5ยกกำลัง 2x ก็คือ a กำลัง2นั่นหมายความว่าสมการที่โจทย์กำหนดจะอยู่ในรูป 25 a กำลัง2ลบ 10a แล้วก็บวก 1อันนี้นักเรียนก็จะเห็นว่าเป็นลักษณะของ3พจน์ซึ่งพจน์กลางดีกรีเป็นครึ่งหนึ่งเราก็จะใช้การแยกตัวประกอบเพราะนั้นเวลาแยกตัวประกอบเราก็แยกที่ตัวไหนก่อนคะตัวหน้าคือ 25a กำลัง2นะคะได้ว่าเป็น 5a กับ 5a และนักเรียนก็แยกพจน์ท้ายคือบวก 1 2 วงเล็บเครื่องหมายอะไรกันคะเหมือนกันอะไรเหมือนกันพจน์กลางเป็นลบก็คือลบ 1เพราะนั้นนักเรียนต้องตรวจ พจน์กลางก่อนลบ1คูณ 5a ได้ลบ 5a 5a คูณลบ1ก็ได้ลบ 5a ลบ 5a ลบ 5a ก็ตรงกับพจน์กลางก็คือลบ 10a เพราะนั้นความรู้เรื่องการแยกตัวประกอบจะต้องกลับมานะคะหลังจากที่มันเป็นดีกรี2นักเรียนแยกตัวประกอบให้เป็นดีกรี1อยู่ในรูป2วงเล็บคูณกันก็มีทฤษฎีบอกว่าถ้า ab คูณกันเท่ากับ0แสดงว่า a เท่ากับ0หรือ b เท่ากับ0เพราะนั้นสิ่งที่นักเรียนแยกตัวประกอบได้คือ 5a ลบ1 5a ลบ1หน้าตาเหมือนกันเลยนักเรียนก็คิดแค่วงเล็บเดียวก็คือ 5a ลบ1เท่ากับ0 5a ย้ายลบ1เป็นบวก1 a ก็เลยเป็นเศษ1ส่วน5แต่นี่ยังไม่ใช่คำตอบของสมการนะคะเพราะสมการของเราคือตัวแปร x แต่เรากำหนดเป็นตัว a เพื่อให้ง่ายในการแยกตัวประกอบและเราก็แทน a ด้วยอะไรคะ5กำลัง x ก็มาในรูปของสมการเลขยกกำลังกฎของมันก็คือจะต้องเป็นยังไงคะทำฐานให้เท่ากันแล้วสรุปว่าเลขชี้เท่าเพราะฉะนั้นฝั่งซ้ายเป็น5กำลัง x ฝั่งขวาเป็น1ส่วน5ก็คือเข้าหลักการแก้สมการวิธีที่1มีแค่ซ้าย1พจน์ขวาอีก1พจน์เปลี่ยนฐานให้เป็น5เพราะฉะนั้น1ส่วน5จึงเป็น5ยกกำลังอะไรคะลบ1ฐานเท่าดึงเลขชี้ออกมาก็คือ x เท่ากับอะไรนั่นเองคะลบ1จึงเป็นคำตอบของสมการนั่นเอง คราวนี้โจทย์ข้อนี้เป็นโจทย์เสริมเพิ่มเติมนะคะข้อ 2.13 บอกว่า2ยกกำลัง 2x บวก4คูณ2ยกกำลัง x ลบ5เท่ากับ0เหมือนเดิมนะคะเข้าหลักก็คือมีมากกว่า2พจน์นะคะเพราะฉะนั้นหลักของมันนักเรียนก็ทำเหมือนกับข้อเมื่อกี้นี้นะคะโดยกำหนดตัวแปรตัวใหม่ให้ a คือ2ยกกำลัง x เห็นไหมคะเพราะฉะนั้น a ยกกำลัง2นักเรียนก็ยกกำลัง2ให้กับ2กำลัง x ก็เลยกลายเป็น2กำลัง 2x เราก็พบว่าสมการที่โจทย์กำหนดก็คือใครคะ a กำลัง2เห็นไหมคะ a กำลัง2แล้วก็บวกอะไรคะ 4a แล้วก็ลบ5อันนี้ก็3พจน์2วงเล็บแยกตัวประกอบพจน์หน้า a กำลัง2ก็ได้ aa พจน์หลังเป็นลบ นะคะแต่เครื่องหมายทำไมกันคะถ้าพจน์ท้ายเป็นลบต่างกันแต่พจน์กลางเป็นบวกเพราะนั้น5 1 5คูณกันได้5และได้พจน์กลางเป็นบวก4เพราะฉะนั้นมันจึงแยกตัวประกอบเป็นอะไรคะนักเรียน a อะไรคะลบ1กับ a บวก5เพราะลบ a บวก5ก็ได้พจน์กลางเป็นบวก4เหมือนเดิมนะคะ2วงเล็บคูณกันเป็น0แสดงว่าอะไรคะ a ลบ1เท่ากับ0และ a บวก5เท่ากับ0 a จึงเท่ากับ1 a จึงเท่ากับลบ5แต่ a ของเราคือใครคะ2ยกกำลัง x นั่นหมายความว่าเราได้สมการมา2สมการคือ2กำลัง x เท่ากับ1และ2กำลัง x เท่ากับลบ5เพราะฉะนั้นดู2กำลัง x เท่ากับ1หลักของการแก้สมการเลขยกกำลังต้องทำฐานให้เท่ากันนักเรียนก็เปลี่ยน1เป็น2กำลังอะไรเอ่ยตอบได้ไหมคะมันก็คือ2ยกกำลัง0นั่นเองเพราะฉะนั้นเมื่อฐานเท่านักเรียนก็สรุปว่าเลขชี้ก็คือ x เท่ากับอะไรนั่นเองคะ0คราวนี้มาดูอีกสมการหนึ่ง2กำลัง x เท่ากับลบ5แน่นอนนักเรียนคิดสิคะว่าเราเปลี่ยนเป็นฐาน2ได้ไหมคะลบ5ไม่ได้เอ๊ะแล้วเราจะแก้สมการ2กำลัง x เท่ากับลบ5ได้อย่างไรคะอย่าลืมว่าฟังก์ชัน exponential เป็นยังไงคะโดเมน x เป็นจำนวนจริงแต่ range ค่า a กำลัง x ต้องเป็นอะไรเสมอเป็นบวกเสมอนั่นหมายความว่าอย่างไรคะฟังก์ชัน exponential จากสมการ2กำลัง x เท่ากับลบ5นั้นเป็นเท็จเนื่องจาก range ของฟังก์ชันเป็นจำนวนจริงบวกสมการในข้อนี้เงื่อนไขในข้อนี้จึงเป็นเท็จคำตอบก็เลยได้อะไรนั่นเองคะเซตว่างเพราะฉะนั้นคำตอบที่หาได้ก็มีแค่คำตอบเดียวก็คือคำตอบที่ว่า x เท่ากับอะไรคะ0นั่นเอง